ใจเย็นหน่อยนะ
แต่เห็นเจ้าเทเวศบอกว่า เจ้าไปรับเครื่องราชบรรณาการจากเขมรัฐ สิ่งนั้นมันคือสิ่งใดกัน
ขอเดชะ เครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้เป็นสัตว์สองเท้าพะยะค่ะ
<laughs> สัตว์สองเท้า เฮ้ย ไอเทเวศ
ค่ะ
สัตว์สองเท้ามันคือสิ่งใดวะ
ขอบคุณนะ
สัตว์สองเท้า แสดงว่าเป็น
หมูผ่าซี่ ใช่ไหม
หาใหม่เลยเทเวศมึงหาใหม่เลยเจ้าเขาเล่นหมูผ่าซีกแล้ว
ใช่เลยใช่เลยไม่ใช่เลย
อะไรวะ
มันคืออะไร
รถไฟ
รถไฟบ้านมึงจะเป็นสัตว์
เป็นสัตว์เปล่าไม่รู้แต่มีสองขา
ขาอะไร
ขาไปอะขากลับ
จริงของมัน
องค์จักรพรรดิ รับเครื่องราชบรรณาการก่อนพะยะค่ะ
องค์จักรพรรดิ
จากไหน
อ้าวทองหยอดเชิญทางด้านซ้ายมือดูเลยครับ กราบขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่ที่มาจากหัวลำโพงนะ
สลับ
ไปอยู่ซะดัง
ขอบคุณครับนี่คุณแม่ชอบของหวานครับชอบทองหยอด
ไม่มีใครอยากกินโจ๊ก
กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ อ้าวเชิญตลกทั้งสองครับเชิญตลกแสดงต่อแสดงต่อ
เราไม่เข้าใจว่า สัตว์สองเท้ามันคือสิ่งใดกัน คุณทัพเทวัน
ขอเดชะ เครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้ มิใช่สัตว์หรือว่าสิ่งของใดๆเป็นพระราชธิดาแห่งแผ่นดินเขมรัตนครให้นามว่าสุนันทินีพะยะค่ะ
ราชธิดาเขมรัตนครนั่นเหรอ
ผู้หญิง โอ้แป๊บ ไม่ชอบ หันมับเลยแสดงว่าไม่ชอบ
เพราะฉะนั้น เป็นคำสั่งของเราจักรพรรดิ เร่งให้นางมาขึ้นเฝ้าได้
รับได้กล่าวพะยะค่ะ
ก็เขามาแล้วก็หัน
หาย
สงสัยลาภจะลอย
ไปดู
เราไม่ชอบ
มาถึงเรา ไม่ต้องเหนื่อยขอได้แล้วมั้ง
เออ
ไม่ได้
ขึ้นเฝ้าได้หรือยัง
สุนันทินี ตอนนี้องค์จักรพรรดิ มีคำสั่งให้สุนันทินีนะเข้าเฝ้าได้แล้ว แต่อย่าลืมที่พี่บอกด้วยนะเงยหน้าแล้วรีบก้มเลยได้หรือเปล่าถ้าไม่ก้มหน้าพี่เห็นนะจะหยิกหยิกหยิกให้เขียวเลยเขียวกว่าเดิมเลย
เอาล้วงสตางค์ปีกกันอีกแล้ว
ขอแลกร้อยด้วย
ใจเย็นนะสุนันทินี
ต่อหน้าพระที่นั่งนะเว้ย
เข้าเฝ้าได้เลยนะ
มาได้ยังชักช้าอยู่นั่นน่ะ
มาแล้ว
ถวายบังคมเพคะ หม่อมฉันสุนันทินี จากแผ่นดินเขมราชนคร มาขอเฝ้าจักรพรรดิไตรภพแล้ว ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเพคะ
นิดเดียว
ได้ยินน้ำเสียงแล้วหันไปมอง
เจริญสุข
นิดเดียว
สร้างความตะลึงให้กับพระองค์เป็นยิ่งนักครับ เคยเจอแต่คนมีอายุครับ
อ้าว เป็นไรพวกนั้น
เปล่า เขามันลื่น
แสดงว่าไปคุกขี้โคลนมาเมื่อกี้นี้
ไม่เกี่ยว
ลงมาแจกธงเมื่อกี้อะ เป็นอะไรอะ
เป็นอะไร
เฮ้ยไปเปิดแอร์ที
ทำไมอะ
ร้อนตับจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
กลัวตับจะแตกกินเหล้าเยอะๆตับจะได้แข็ง
คนละอย่างกัน
ก้มหน้าไว้
สุนันทินี รูปเจ้าก็งาม นามเจ้าก็เพราะ สมแล้วที่เป็นเอกสตรีแห่งแผ่นดินเขม
ขอเดชะองค์จักรพรรดิ องค์จักรพรรดิจำได้หรือเปล่าพะยะค่ะที่กระหม่อมแค่จะยกกองทัพไปรับศึก องค์จักรพรรดิได้ตรัสไว้ว่าอย่างไร ถ้าหากว่าทหารคนใดมีชัยชนะเหนือเขมรัฐนคร ขออะไรพระองค์ก็จะประทานให้ ถ้าเช่นนั้น กระหม่อมฉัน จะทูลขอ
เดี๋ยวก่อนคุณทัพเทวัน ช้าก่อน เจ้าเพิ่งกลับมาจากทำศึกทำสงครามเหนื่อยๆดูในตาเจ้ามันเหมือนคนอดหลับอดนอนไม่ได้พักผ่อน คงจะเหนื่อย และดูเนื้อตัวเจ้านั้นเหม็นกลิ่นคาวเลือดศัตรู เอางี้นะกัน พรุ่งนี้3 โมงเช้า ค่อยมาขอกันแล้วกัน
แต่ กระหม่อมฉันบอก
เป็นคำสั่งของพระเจ้าจักรพรรดิ
ไว้ก่อนไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้ วันนี้เราไม่มีอารมณ์ที่จะให้ใคร
ก็ได้พี่ยะค่ะ ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้3 โมงเช้ากระหม่อมฉันมาเข้าเฝ้าเลยนะพี่ยะค่ะ
ดีมาก
ไป ทูลลาพี่ยะค่ะ
มึงแปะพระองค์ไว้ก่อน
โชคดี
ทูลลาพระยาค่ะพระองค์
ไปแล้ว ไม่ให้ขอด้วย
ไม่มีโอกาสซะแล้วเรา จะเหลือไหม นีจ๋า นีฟังพี่วันไว้นะ พี่วันไม่มีจังหวะแล้ววันนี้
ก็มัวแต่นั่งอ้ำอ้ำอึ้งอยู่ได้
เดี๋ยว
มัวแต่นั่งทำหน้าแหลมไปแหลมมาอยู่นั่นแหละ
นั้นเนี่ยเดี๋ยวตีตายเลยชอบว่าพี่อยู่เรื่อยเลย
กระทบหลายคนซะด้วย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้3 โมงเช้า พี่วันจะรีบมาขอเลยนะไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวถ้าขอได้นะเดี๋ยวเราสองคน ไปกลางทะเลกันแค่สองคนเลย
ไปทำอะไร
เอาแดดร้อนๆเนี่ยเอาให้เกรียมไปเลยนะ
ไม่ไปได้ไหม
เราไปกุ๊กกิ๊กกันสองคนนะ
ไปได้แล้ว
รอพี่หน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ขอแน่เลย
ไป ผมจะทูลาแล้วก็พระองค์ท่าน
ทูลลาพระยาค่ะ
โชคดี
ทูลลาพระยาค่ะ
พระองค์คุยกับทหารมั่งก็ได้ ทางนี้
ทุลา
โชคดี
ทูลา บายบาย
ไอ้นี่ลิเกที่ไหนบ๊ายบายเจ้า
ไอ้บ้า
สุนันทินีจ้า
เพคะ
ที่ตำหนักน้ำน่ะ เป็นที่พักของเจ้า คิดซะว่าแผ่นดินนี้ เหมือนกับแผ่นดินเขมรัตนคร และถ้าเกิดว่าเราทั้งสองคนมีโอกาส เราทั้งสองคน ก็คงจะได้พูดคุยกันมากกว่านี้
เหมือนว่าสุนันทินีน่ารู้ทัน จึงได้เดินจากไป พระองค์จักรพรรดิไตรภพจะทำอย่างไรครับพี่น้อง